สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแก้ว GreenSpot ครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยนี่ครับผมนี่แก้ว GreenSpot เป็นไงทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ